ว้าว
พูดไปเยอะแล้วมาเชิญ
ว้าว
อันนี้เป็น FC จากพม่านะฮะ
อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น FC จากพม่านะ
มอบเป็นขวัญกำลังใจให้น้องนุกและน้องปาย
พอดีเก็บตกเพราะว่าปกติแล้วเป็นวันเกิดปายใช่ไหมแต่ว่าพอดีน้องเขาให้มา2
ครับ
คน
อ๋อ
อืม
ก็เลยเป็นแมตช์สุดท้ายละกัน
เดี๋ยว งั้นนุกปายรับร่วมการถือไว้หน่อยแล้วถ่ายภาพนะครับ
นุกกับปายรับร่วมกันนะคะ
ครับผมครับผมครับผมครับ
อ่านชื่อนิดนึงปายอ่านชื่อพี่เขาหน่อยมันอยู่ป้ายอ่ะ
อ่านชื่อนิดนึงนะอ่านชื่อด้วย
พี่อะไร ปายมีไมค์อยู่
ครับผม
นุกจับไว้นุกจับพานไว้
อันนี้ของนุกนะคะอันนี้ของปาย
จากแม่น้อย FC พม่า
แม่น้อย FC พม่าชาวไทยใหญ่นะครับ
ว้าว ชาวไทยใหญ
อัน่นี้จาก
เป็นภาษาอังกฤษ
จากแม่ที่อยู่พม่า Happy Birthday จากหนูปาย
นี่ FC จากพม่านะครับ
วันเกิดนี้
แม่น้อยทั้งสองเลยใช่ไหม
มอบมา 2ฟอดใหญ่ๆเลยนะฮะก้อนหนึ่ง
แม่น้อย FC
ว้าวอันนี้
ก็
จากพม่า
ของปาย
บอกว่าให้สนับสนุนทำคอกวัวน้องนุ๊ก
โอ้อันนี้
อีก
อ๋อ
แหละครับ
ซองแดงๆบอกว่าให้เป็น Happy Birthday น้องปายนะครับ
โอ้ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ FC จาก
นะครับแม่น้อยครับขอบคุณ
ครับ
พม่าด้วยนะครับขอบคุณนะครับมีโอกาส
ครับ
โอเคขอบคุณ
คงได้เจอกันนะครับ
โอ้
มากๆครับ
คอกวัวเขาไป
อ่ะ
มันจะบ่เลี้ยวดิคอกวัว
เงินของนุกก็คือเงินของปายนะครับอันนี้เขา
คอกวัว
เอ้า
ใช้สุภาพ
มันจะไม่เสร็จนะ
ที่พูดเมื่อกี้ไง
อะไรนะ
ไม่เขาซื้อรถเตรียมใส่ไอ้นั้นแล้วนะขนฟางแล้วนะ
อ่า
โอ้โอ้คนฟังวางเลยว่ะ
โอเคขอบคุณ FC จากพม่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับน่ารักจริงครับพี่คนนี้นะฮะแล้วก็ทุกคนก็น่ารักหมดนะครับ
ครับ ให้ยืนถือไว้ก่อน
ครับผม
ถึงจะให้มากให้น้อยแล้วก็
เอาให้ยืนถือไว้ก่อน เอาเราให้แม่ไปใส่เลยเหรอ
ยัง ยืนยันว่า FC คือที่สุดในดวงใจของพวกเราเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ทำให้น้องๆมีวันนี้ทำให้ทุกคนที่บ้านสิงห์มีวันนี้นะครับ
ขอบคุณ FC ด้วย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี FC นะค
อ๋อ
ใช่ใช่
ะ
โอเคพี่ไม่ขัดจังหวะแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องนุกกับน้องปายต่ออะไรทำอะไรนุก
จะใส่ทองเขาตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็ใส่
พี่จะใส่ให้เขาอ่ะ
เอาจะใส่ให้เขาโอ๊ยตาย
อ๋อ
คือของตัวเองอ่ะไม่มีของขวัญ
แล้ว แคปครับแคปเตรียมให้เขาแคปแคป
อาศัยของขวัญคนอื่นแล้วก็ใส่ให้เขา
วอด
อันท่องหรือโซ่ครับผม ปื๊ด
เอ้า ยังไงเนี่ย พี่
โอ้ปันแรปเปอร์มาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อันนี้จากแม่น้อย FC พม่าชาวไทย
แม่น้อย FC จากพม่านะครับขอบคุณมากๆครับ
เอาใส่เลยก็ได้เอาใส่เลยเอา เดี๋ยวถ้า ใส่เข้าไปก่อนค่อย
ถ้าผมใส่ปั๊บผมจะเป็นขุนช้างทันทีเลย
ก่อนตะขอเลย
ว้าวครับอู้นมชนเนี่ย
คือใดๆอยากแตะเนื้อต้องตัวหรือเปล่าสิง
เอาหลุดเลยครับหลุดเลยครับ
ไม่ค่ะวันนี้หนูเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แรปเปอร์
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแทนน้องวันนี้โอ้โหแบบสุดยอดมากนะฮะแล้วก็ความรักความศรัทธาที่มีให้น้องส่งมาเยอะมากนะครับก็
ใส่ให้เขาถือบบู ใส่ปุ๊บไปดูรวยปั๊บ
ทั้งเกรงใจแล้วก็ทั้งซาบซึ้งด้วยนะครับในเวลาเดียวกันวันนี้นะฮะผมเห็นผมก็ประทับใจแทนปายนะที่ว่ามีคนรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับ
ไม่ได้นะ ใส่ได้ไหมนี่ ขอบคุณครับขอบคุณแม่น้อยจาก FC พม่าด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนั่นแหละนะคะทั้ง
ใช่แล้วก็ใช่
ดอกไม้ทั้งอะไรนะคะที่ได้
อัน
แต่ว่าอันนี้เก็บตกเพราะ2
ใช่
คนเฉยๆ
ใช่ เพราะว่า นี่ก็กล่าวขอบคุณกับทุกช่อเลยวันนี้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำคอกวัว
ใช่ครับผม
ด้วยนะครับโอ้
ที่เขาเขียนมาบอกว่าสนับสนุนคอกวัวนุกธนดลครับ
ส่วนคอกวัว ไอ้นุกจะเอาไปมอบให้พ่อเลยจ่ายช่าง
ครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับพี่อะไรนะพี่น้องชื่ออะไรนะ
ขอบคุณ แม่น้อยแม่น้อยแม่น้อย
แม่น้อย
แม่น้อย
FC พม่าชาวไทยใหญ่
จากพม่านะครับโอ้โห
แล้วก็ขอบคุณดอกไม้นะคะทุกช่อให้
ครับ
ใช
ปายด้วย
ครั่บ มีให้นุกด้วยนิดๆ
มีให้นุกด้วยนะ
มีให้นุกด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเกิดนุกค่อยขนมาสัก2
คะ
รถ10 ล้อ
อ่า
วันเกิดนุกวันที่เท่าไหร่
ครับ วันที่21 ตุลาครับโอ้อีกยาวไกล
โอเค
คุณนะเพิ่นเฝ้าบอกเด้เพิ่นเฝ้าบอก
ไม่เป็นไร
ยาวไกล
เตรียมไว้นะ21 ตุลาเราจะพบกันแบบนี้อีกครั้ง
ครับ พี่ๆเขาได้ทำงานหาเงินอยู่
โอเค ผมกับพี่ออนไม่กวนแล้วนะครับให้น้องมีพื้นที่ตรงนี้ต่อนะฮะ
ครับ ครับ
เวลาที่เหลืออยู่ขอบคุณครับ
ครับผม
FC ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ